โอ้ย แม่ดิ้นดีจริงนาน ไอ้ขึ้นเรือ อุ้ยอุ้ยโตโตโตอุ้ย อุ้ย เนี่ยดู มันจะตวัดหางใส่ครับเนี่ยกระพงทองไซโลครับทุกคน ช่างณเดชน์โดนแล้วครับ สวัสดีครับไต๋รุ่งอ่าวขามอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดภาคที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ครับไปทุกคน เรามาถึงจุดลงเรือครับวันนี้ช่างณเดชน์จะพาทุกคนออกไปตกปลาเรือเล็กชายฝั่งไปกับไต๋รุ่งครับผม ค่าเรือ 2,500 บาทช่างเดชมาทริปกลางคืนนะตอนนี้เนี่ยเรามาถึง จุดลงเรือประมาณสัก5 โมงกว่าๆกับ6 โมงเราจะตกกลางคืนครับผมแล้วก็เช้าเข้าฝั่งกันเดี๋ยวตามไปลุ้นไปชมด้วยกันครับผม ตอนนี้ไตยังไม่มาลูกค้าลงเรือรอนั่งรอกันสบายแล้วนี่ <laughs> ตื่นเต้นเนาะ แล้ววันนี้เรามีคันเกมกันคันเท่าไหร่ช่างแอล
300ครับ
สองใบแดง
ของใบแดง
ก็คือใครตกปลาได้ใหญ่คนนั้น ได้2ใบแดงครับมากัน4คน ไปทุกคนออกไปชมบรรยากาศทะเลบ้านไตรุ่งเลยกันครับผม
มาถามฝ่าย เรือแจ็คสันแบนโล
นักเครื่องเนี่ย โอ้ยนัก เป็นเครื่องไฟฟ้า ขนาด3คน4คนยกได้4คน มันเริ่มไม่ได้เลย คนไวไฟเราได้เลยนะคนไวไฟเรา นั่งเรือออกมาแป๊บเดียวครับหมายไตรุ่งนี่อย่างที่บอก วิ่งเรือสักราว5 นาทีถึงหมายตกปลาแล้วเนี่ย กำลังจะเวียนจอดครับ เดี๋ยว เรือจอดแล้วไปเริ่ม เกี่ยวเหยื่อลงเบ็ดกัน
อยู่แว่งบนแนวแว่งแหว่งกันเปียกไว้เช็คมือเช็คมือนั่นแหละ
คนนี้น้องไอ้นะครับเป็นเด็กสาวสมอทิ้งสมอลูกชายไตลุงนะเนี่ยเด็กสร้างพอเปล่าเนี่ยฮะ ซื้อเรืออีกลำมาไอ้ รับงานไตแข่งกับพ่อนะ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วทิ้งสมอแล้ว ตรงหัวน้ำดำพอดี ใครจะโดนก่อน อุ้ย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 ดูดึงคันตัวแรกมาแล้วทุกคน นี่ อังเกยอังเกยสวยๆนี่ แม่อังเกยลวกกระพงทองทุกคน ไอ้ ขึ้นเรือ เอานี่ เอา นี่ หางเกยครับสวยๆ นี่ เห็นไหม <laughs> เอา มาโดนอะไรลูกพี่อุ้ยไอ้เบนหินเบนหิน เอา
ว่าอะไรมันดึบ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 
ยกใส่ตรงขาตรงนั้นได้ลูกพี่ ไอ้เบนหินครับ โอ้โห อ่ะ งัดเลยเหรอ เอาเลยเหรอ เอา ยกเลย ปรับก็ให้โอ้โห ไอเบนหินเบนหินแม่ตัวสวยเลยครับ ตัวนี้สายบัวครับโอ้สายบัวโตเนี่ย ตัวเบลเลอร์เลย สายบัวหรือว่า เก้าแกลบเก้าแกลบโอ้ไม่เล็กนะเนี่ยอยู่ หมายหินกองแบบนี้ก็จะไม่พลาดนะครับปลารับแขกนี่ โดนบ้านอ่ะโดนนะ
มีปลา
เอา ลูกพี่มาแล้วครับโอ้ยโอ้ยเบนอีกแล้ว เบนหินโอ้ย มันกันแล้วงานนี้แต่เบนหินกิน ชุมๆนี่ตัวที่สองแล้วครับ ว้าว เอา เนี่ย แม่ ลูกพี่โดนสองตัวซ้อนๆลูกพี่เอาดวงไฟออกจากเบนหน่อย นี่ครับ กระเบนหินนะทุกคน ไอเบนหินนี่กินชอบกลืนนะครับต้องตัดเบ็ดออก กึ๊บ นี่ แล้วก่อนจะปลดก็ต้องตัดเงียงออกให้เรียบร้อยครับ เนี่ยเดี๋ยวช่างเล็กจะจับให้ดูเวลาเราจับมันดูหางมันสวัดดูเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ความอันตรายของมันครับตัดเงียงออกซะก่อน
กินกบเลยฮะมัน ไม่เยอะ
นี่ ปลาแล้วก็พอได้กันอยู่นั่นนี่ นี่ เบนตวงของตัว แล้วได้เอกได้เก๋ามาครับ ก็ลืม สัก6-7 ตัวแล้วมั้งเนี่ยเอา ไม่หมายไตลุงนี่เด็ดเหลือเกิน ไตมาเหรอ ไตปลาอะไร อุ้ยเบนอีกแล้วโอ้ย ตายแล้ว หมานี่เบนแท้แต่วิ่งเปล่า เบนหินชุมครับหมายไตลุงนี่โอ้ดู โอ้ย ไม่ดินดีจริงนาน โอ้
ไปไกลเลย
สังเกตเงี่ยงยาวๆครับเนี่ยดูแต่ไม่เนี่ย
เมื่อกี้หลุดไป
อันตรายนะครับทุกคนเนี่ย ตรงไหน นี่ สองเงี่ยงยาวๆครับ นี่ ไม่ แล้วก็ ตัวกระเบนหินเนี่ยเขาจะมีสีจุดฟ้าๆอย่างนี้ดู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 มันเอาหางตวัดมาหามือครับนะ เนี่ย ต้องตัดก่อน เนี่ยแล้วก็กลืนทุกตัว เนี่ย ตัดครับ <laughs> อ่ะ ใส่ตัวหน่อย เอา ตัวไหนโตตัวนู่นโตเอาไตไว้นี่ก็ สามตัวเลยเบน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ปลาอะไร อุ้ย ไปเกยเกยหมูสวยๆเลย เอาพี่ อันไหนชูกล้องหน่อย นี่ ไอ้เกยไซส์สวยๆครับเอาหันข้างหันข้าง นี่ แม่ นายช่างแอลโดนังเกยไซส์สวยนี่แม่ ตัวงามๆแล้วอย่างนั้นแต่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว มีโดนอีกแล้วปลาอะไรครับอุ้ยเบน อุ้ย พี่เอาวิ่งตังให้เท่งมาหน่อย เนี่ยสวิงที่เหยียบอะ เบนหินมาอีกแล้วครับ เอา ปั๊บก็ให้
ตัวนี้ใหญ่กว่าว่ะ
โอ้โห
ตัวนี้ใหญ่กว่าจริงๆนะเนี่ย
เหรอใหญ่สุดแล้วตัวนี้เหรอเอา
ใหญ่
ตัวนี้น่าจะใหญ่ เลยชั่งหน่อยครับเพราะว่า คันเกมของเรา <laughs> มีผล ประมาณโล 2ครับตัวนี้ กระเบนหินนี่ คันเกมของเราเอา เบนโดนกันหลายตัวนะทุกคน มามามาหังเกยมาอีกตัวครับผม แม่ฝนถล่มซะสังเฉด <laughs> เปียกกันกระหมอกกระแมกครับมามามาอัดกันต่อ อัดแล้วอัดแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูดูดู หลอกยังเดินอยู่ฮะ ลูกชายไตลุงครับคนนี้เด็กสร้างเด็กสร้าง มา ปลาอะไร อุ้ยอุ้ยโตโตโตอุ้ย อะไรอ่ะ
อะไรวะ ตัวใหญ่ด้วย
เกยโอ้เกยใหญ่ โอ้ย
ตัวใหญ่เลย
ตัวนี้ นี่นี่นี่ กระพงทองไซโลครับทุกคนแม่ สวยจริงๆทางใต้ก็น่าจะเรียก ไอ้ข้างไฝนะตัวนี้ครับ เพื่อนบังตัดทุเรียนบอกมาเนี่ยทางใต้เขาเรียกข้างไฝ นี่ ทางตราดเขาเรียกไอ้เกยครับ สากลางเขาเรียกอังเกย นี่
นี่
ว้าว โอ้โห
ตัวนั้นใหญ่กว่า
น้องไอ้น้องไอ้ไอ้แล้วน้องไอ้ ขันโกงแล้ว น้ำเช่าสำคัญเสมอ
ใหญ่ไว้ตัวนี้วะ
โตไหม
โอ้
โตไหม
พันขนาดนั้นน่ะ อยู่ลูก
โตหรือไม่โต อุ้ย
เก๋าเว้ยเก๋าใหญ่
อะไรอ่ะ เก๋าเก๋า อุ้ย
เช้าเริ่มกินโต๊ะเก๋าเลย
แม่เก๋าใหญ่เก๋าใหญ่ ดูทุกคน เก๋าใหญ่ไซโล แม่น้ำเช้าสำคัญเสมอครับผม รวยอีกแล้วรวยอีกแล้ว
โอ้โหงานยาวก่อนเลย
สามตัวซ้อนๆแล้ว
สวยเลยเนี่ย
แม่เอา
งามไส้ สวยเลยอ่ะ
PE ช่างแอลปั้นก้อนแล้ว มาดูเบนหินแบบไก่ๆตอนเช้าๆกันนะครับ ต้องหักเงี่ยงออกซ่องเงี่ยง
โดนแล้ว
นี่ ไส้กำลังเลย เนี่ยดู มันจะตวัดหางใส่ครับเนี่ย เวลามีเงี่ยงอันตราย กลืนครับตัด อย่างนี้ ไอ้สวยๆ นี่ กระเบนหิน มาลูกพี่มา อะไรอ่ะ อุ้ยเก๋าเก๋าอุ้ย แม่สวยงาม สภาพตอนเช้าๆ กำลังง่อมกันหมดแล้วทุกคน ตกปลาแบบทรหดได้แถวแล้ว10 12 ชั่วโมงเต็ม ไม่ได้หลับได้นอนเลย นี่ บรรยากาศน้ำเช้าเรือไต๋รุ่งอ่าวขามตราดครับ เนี่ยวันนี้ MVP ยกให้ ไอ้เจ้าไอ้ท้ายเรือนน ยกให้เป็น MVP คันเกมก็เสือเอกครับปลากระเบนเอาประหยัดละ
ครับ แล้วก็คนที่ VIP เก่าเก็บก็พี่ดำครับ ทั้งคืน
<laughs> ลูกพี่ก็ยังเป็น VIP เก่าแก่อยู่ตลอดฮะ แม่บรรยากาศเช้าๆตกปลานี่หมายเขาอยู่ตรงนี้เลยนะท่าเรือแหลมศอกแล้วแถวนะครับท่าเรือแหลมศอกท่าเรือไปเกาะกูดนู่นน่ะอยู่ไม่ไกลตรงเนี้ยหมายก็อยู่เวียนๆอยู่ตรงเนี้ย บรรยากาศดีเช้าๆ ก็ยังตกปลากันอีกสักแป๊บนึงเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วครับ ครับช่างณเดชน์โดนแล้วครับ
อะไรครับเนี่ยอะไรครับมาลุ้นมาลุ้นครับ ยังไม่เห็นตัว โอ้เก๋าใหญ่ครับ
นี่ ได้เวลาครับทุกคนเก็บของเข้าฝั่งกัน เดี๋ยวพาไปดูปลากันหน่อย อันนี้ชุดนี้เป็นปลาที่ตายๆก็ ใส่ไว้ในนี่ครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นปลาเป็นที่เราค้างไว้ นี่ โอ้ มากี่ที หมายไตรุ่งนี่ตกปลาคุ้มขาเรือทุกทีทุกคน ขาเรือช่างเล่นมากลางคืนน่ะ1 คืน 2,500 ดูปลาที่ได้ครับเนี่ย เฉพาะไอ้เบนก็5-6 ตัวแล้วทุกคน ไม่ ถ้ามุดว่าเอาปลาขายเนี่ย เกิน 2,500 แน่นอนเนี่ยปลาเนี่ย <laughs> แล้วปลายังค้างแบบสดๆเป็นๆให้เนี่ยทุก แหมเด็ดเหลือเกิน ไตรุ่งอ่าวขาม ตราดนะทุกคน นี่เดี๋ยวเอาปลากลับไปบ้าน เอาไปแบ่งกองกันครับ ตอนนี้กลับมาบ้านแล้วนะครับแบ่งปลากันได้เป็น4กองแบบนี้เนาะดู ปลาที่เรา ไปตกกันมาเมื่อคืนนะครับ อังเกยใหญ่ก็เนี่ยไซโลประมาณอย่างนี้นี่ครับเห็นไหม แล้วก็เก๋าใหญ่ๆนี่ แล้วก็ เป็นพวก อังเกยเล็กๆแล้วก็เนี่ยไอเบนหินได้มา5ตัวครับผมนี่ ไปกับทริปไตรุ่ง1 คืน 2,500 บาทครับ